มาแล้วครับขบวน สี่สามหนึ่ง ก็ขอกราบสวัสดีทักทาย เอฟ ซี ช่องโนนสูงพาทัวร์ด้วยนะ วันนี้ร้อนเป็นพิเศษนะ เนื่องจากว่าขบวน สี่สามหนึ่ง
โอ้ยเล่งเมื่อเหนื่อยอยู่จะนู้น
<laughs> เนื่องจากขบวน สี่สามหนึ่ง ช้ากว่ากำหนดเวลาเดิมประมาณ แปดสิบเก้า นาทีนะ ตอนอยู่กุดจิกนี่ช้าร้อยเลยไม่รู้เป็นอะไรนะ กำลังจะเข้าสู่สถานีโนนสูงตอนนี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที คาดการเข้า สิบนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาทีนะ แรงมาก พสขหนึ่งห้านะหนึ่งห้า วันนี้รถมีปัญหานะจริงต้องได้ชุดสามแปดหนึ่งศูนย์สามสี่ที่ทำสี่สองสามเมื่อวานนะเอ้ยวันก่อน นี
โปรดท่ราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูง ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีโนนสูงก่อนที่ท่านจะลงจากรถ
สวัสดีครับลูกพี่ วันนี้ช้าบานเลยเนาะ
โปรดตรวจสอบดูสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมา
รถมันไม่ดี รถมันเสีย
นำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ
ฝากบอกโรงงานด้วยให้เอาหนึ่งศูนย์สามเจ็ดเข้าไปซ่อมด้วยที่เปิดหวีดยาวมากฟังช่างเครื่อง วันเป็นวันอาทิตย์นั่งสี่สองแปดจากอุทุมพรไปโคราชผู้ตอนช่วงไปหินโคนผู้โดยสารเขาวางเผลอวางของทับหวีด หวีดลั่นเลยสขหนึ่งห้าทำขบวนนะวันนี้ ดีแล้ว ไม่ ให้ฉันถ่ายปกก่อนสิ <laughs> เหมือนจะ เหมือนจะมีหนึ่งศูนย์สี่สามนะ เหมือนจะเป็นชุดสี่สามศูนย์ด้วย ใช่หรอ นั่นไงหนึ่งหกและหนึ่งศูนย์สี่สาม วันนี้ถ้าว่างพานั่งสี่สามสองนะ ไปแล้วครับขบวนสี่สามหนึ่งเจอใหม่คลิปหน้าครับเอ้ยไม่ใช่ <laughs> เจอกันที่ขบวนสี่หนึ่งหกครับ มาแล้วนะครับขบวนสี่หนึ่งหกกำลังจะเข้าสู่สถานีรถไฟโนนสูงนะวันนี้ก็ช้าประมาณยี่สิบห้านาทีเลยทีเดียว ก็พอๆกับสี่สามหนึ่งแต่ตัวสี่สามหนึ่งหนักกว่านะวันนี้ สี่สามหนึ่งช้าแปดสิบเก้านาทีวันนี้น่าจะสวนกับสี่หนึ่งหก ช่วงระหว่างสถานีบ้านดงพลองถึงบ้านมะค่านะฮะ ดีนะเราไม่มีแผนไปไหนวันนี้ <laughs> จากเดิมช้าแค่สิบยี่ ช้าประมาณห้าหกนาทีอยู่อยู่แถวแถวกุจิกสี่สามหนึ่งก็เด้งมาช้าร้อยสิบสามเลย <laughs> เหมือนที่เรานั่งสองสามสามวันนั้นนะแต่ว่าวันที่แปดธันวาแปดตุลาทุกคนทุกคนไม่ได้ดูคลิปหรอกเพราะเราไม่ได้ถ่าย เหมือนวันที่เรานั่งสองสามสามแปดวันที่แปดตุลานะ จากช้าสามสิบสี่อยู่แก่งคอยแต่ไปกระโดดดึกช้าเก้าสิบสี่อยู่ผาเสด็จ <laughs> ตอนนี้ก็อยู่ประมาณรถอยู่ประมาณเสาโทรเลขที่สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบห้าแล้วนะอีกนิดเดียวจะเข้าโนนสูงแล้ว ตอนแรกก็ไม่ได้ว่าตั้งใจถ่ายขบวนนี้สองขบวนนี้นะฮะ คือตอนแรกตอนเช้าเนี่ยจะเกาจะมาถ่ายสี่สามศูนย์ว่าตื่นไม่ทันนะ เพราะเมื่อคืนนอนนี่สี่ทุ่มห้าสิบเลยเดียว เที่ยวมาแล้วต้องรีแลกซ์ให้เต็มที่นะ ถ้าเป็นหนึ่งศูนย์สี่หกนี่เคลี้ยงทิ้งเลย <laughs> เคลี้ยงโทรศัพท์ทิ้ง มาแล้วฮะ ทุกการถ่ายจะมีคนบังเสมอ <laughs> อาการประจำ มันจะเป็นหนึ่งศูนย์หนึ่งฮะ ใช่เหรอ หนึ่งศูนย์สองเก้า ยังดีอยู่นะคันนี้ แรงอยู่แรงอยู่ คันนี้
โปรดทราบที่นี่สถานีโนนสูงที่นี่สถานีโนนสูงผู้โดยสารมีความประสงค์จะลงที่สถานีโนนสูงก่อนที่ท่านจะลงจากบนรถโปรดตรวจสอบเรื่องสิ่งของสัมภาระท่านที่นำติดตัวมานำลงจากรถให้ถูกต้องและครบถ้วนด้วยครับ
ไปครับพี่ หนึ่งศูนย์สองเก้า ที่มากับขบวนสี่หนึ่งหกวันนี้ เออ ไม่วีดหลุดเนี่ยวีดหลุด สองสอง หนึ่งศูนย์สองสอง และคันท้ายเลขสวยฮะสองแปดเอ้ยกำลังบ่นหาอุ้ยมาพอดี ไปครับขบวนสี่หนึ่งหกเจอใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเจอใหม่คลิปหน้าครับลาก่อนสวัสดีครับ